สวัสดีครับผมอาจารย์แมนยิปซีตาที่ 3 นะครับสำหรับดวงของท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ในช่วงวันที่1ถึง15 สิงหาคม 2564 นี้นะครับเช้าวันอาทิตย์ครับในช่วงต้นเดือนสิงหาคมนี้ไพ่ยังคงย้ำอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปักที่แล้วนะครับว่าหลาย ๆ ท่านกำลังจะสิ้นสุดงานเดิม โครงการงานเดิม หรือบางท่านใกล้จะต้องออกจากงานนะครับแต่เราจะรู้สัญญานี้มาก่อนล่วงหน้าแล้วนะครับ บางท่านอาจจะถึงขั้นตกงาน ในช่วงเดือนนี้เราอาจจะยังหางานใหม่ไม่ได้นะครับต้องวางแผนการใช้จ่ายให้ดีครับ อาจจะได้รับข่าวสารว่ามีคนเจ็บมีคนจากหรือคนป่วยที่เราดูแลอยู่ ใกล้ที่เขาจะเดินทางไกลนะครับ สำหรับเรื่องของความรักชาววันอาทิตย์ครับความรักของหลายท่านนั้นมีพัฒนาการอย่างช้าๆรักแบบเพื่อนซะมากกว่านะครับสุขภาพครับเป็นช่วงที่น้ำเหลืองเราไม่ค่อยดีนะครับอาจจะมีการปวดท้องปวดเอวแล้วก็ภูมิแพ้ทางผิวหนังครับสีมงคลในช่วงนี้คือสีดำหรือสีฟ้าการทำบุญเสริมดวงครับสักการะท้าวเวสสุบรรณและทำบุญลงศพผ้าขาวห่อศพครับ